สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุก็เข้ามาดูเห็ดนะคะ ตอนนี้เห็ดกำลังขึ้นเลยดูนะคะทุกคน อืมวันนี้โชคดีมากเลยนะคะ นี่เข้าป่าใหม่มาเจอเห็ดแล้วนะคะ โฟกัสไปที่เห็ดเลย เนาะ คันตะแรเรอ คันตะแรเรอคัมมิ่ง ที่ตาแห่ที่ตาแห่ว้าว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  นี่ ทุกคน จะจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นความที่โชคดีมากนะคะ เนี่ย แล้วก็ลูกบัวลูกบัวบลูเบอร์รี่นะคะกำลังจะมีลูกนะคะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวพี่กัดให้ดูก่อนนะ เนี่ย แบบนี้เลยกำลังดำเนาะทุกคน ดูเนาะป้าก็กินซะเลย อืม <laughs> อืมดีใจมาก อืมโชคดีจริงๆเลย โชคดีมาก เดี๋ยว ป้าก็จะถ่ายรูปให้ดูก่อนเนาะ อืม ถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนว่า เห็ดคันตะแรเขาขึ้นยังไงเนาะขึ้นมาเป็นชุดๆเลยอะนี่พอเข้ามาปุ๊บป้าก็เห็นทันทีเลยเนาะ เดี๋ยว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 อันนี้มันคือเห็ดอะไรเนาะนี่เดี๋ยวป้าดูก่อน อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ยฟิกัดไปตรงนี้เลยเนาะ ป้าไม่รู้จักเนาะอันเนี้ยป้าไม่รู้ป้าไม่เอา ป้าดูให้ก่อนแล้วป้าป้าก็จะตัด จะตัดเห็ดคันตะแรเลยเนาะ อืมนี่หาดูก่อน หาดูก่อนให้ทั่วอืมบลูเบอร์รี่ก็กำลังแก่ เห็ดก็กำลังมี เนี่ย จะหาว่าโกหก
Mm.
เนี่ย ที่นี่ประเทศสวีเดนนะคะ เห็ดกำลังขึ้นนะคะ ทุกคน โอ้ ว้าว โอ้ย เป็นปลื้มที่สุด ฮัลโหล
Hello, สวัสดีครับ
ทิตา สวัสดีค่ะ
Ja, ครับ
แกพามาหาเห็ด แล้วก็มาเจอลูกบลูเบอร์รี่ เออ มัวแต่ฉีดฉีดวัคซีนมัวแต่ไม่สบายเนาะ พวกก็แก่แล้วเนี่ย อืมบลูเบอร์รี่ก็แก่แล้วเริ่มแก่แล้วแต่ยังไม่หมด ป่า ป่าบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวป้าก็จะเริ่ม ตัดตรงนี้เลยเห็ดเนาะ เนี่ย ก็จะขึ้นประมาณนี้แหละมันไม่ก็ไม่ดอกใหญ่หรอกนะ ดอกใหญ่มันก็มีเนาะดอกใหญ่อะ นี่ป้าก็จะเอาดอกน้อย ไปเรื่อยๆเลย ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น วันนี้ไม่ได้เอาตะกร้ามา คิดว่าไม่เจออะไร คิดว่าไม่เจอเห็ดเนาะ <laughs> วันนี้ป้าถือว่าป้าโชคดีเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายภาพให้ดูก่อนเนาะ ป้าก็ตื่นเต้นไปหน่อยเนาะเจอเห็ดครั้งแรกที่เยอะ เยอะมากอะ่ะ มันก็ตื่นเต้นธรรมดาของคนแก่ <laughs> เดี๋ยว <laughs> บลูเบอร์รี่ก็เยอะ เห็ดคอน คันตาแรเรอร์ก็เยอะ <laughs> ทีนี้จะเข้ามาเก็บแล้ว นี่นะคะ จะอยู่แบบนี้ ไหนอะ ไปกัดให้ดูหน่อยตรงไหนเนาะปดิ นี่ไง ไปกัดให้ดูเห็ด นี่นะคะ คันตะแลนเลย คนจับกล้องก็ มือสั่น เก็บกองไว้ก่อน ถ้าเจออย่างนี้อีก จะเยอะนะคะ เป็นกิโลแน่เลย เห็ดคันตะแลเลอร์นี่นะคะเพราะว่าแพงมากนะ เขาจะขึ้นห้างขายในห้างอะ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอะ หาแบกดูก่อนนะจ๊ะ ตรงไหนมีมั่ง ขึ้นใหม่เนาะ ว่าจะเหยียบเขาเละไม่ใช่อะไร นี่ไง นี่นะคะทุกคน เจอนี่อีกแล้วเนี่ย ไม่เก็บก็ไม่ได้เนาะต้องเก็บ เห็นไหมคะ พิกัดไปที่เห็ดนะคะเนี่ย เนี่ย วันนี้ลืมเอาตะกร้ามา คิดว่าจะมาดูเฉยๆมาเจอทั้งเห็ดทั้งคันตะแรลูกคันตะแรแก่หมดแล้วสองวันนี้จัดการได้ อีกสองวันนี้จะเอาเครื่องอาทิตย์ที่ตักอ่ะวันนี้ก็มาเนาะวันนี้ก็อาทิตย์ตักมา <coughs> เดี๋ยวฝนก็จะตกอีกบ่ายนี้ ทุกคนดูสิ ว้าวว้าว ดู นี่
Oh, oh.
แกฟูแกฟู ก็เหยียบหมดเลย น่ะแฮ่แฮ่แฮ่ไม่แม่นะ
Mm, mm, mm.
You in the tita ฮะ My älskling
Ja, yes, yes, yes. Jag tittar.
อืมแกไม่ค่อยจะเก็บเห็ดหรอก แต่แกชอบมาเพื่อน มาเป็นเพื่อนป้าเนาะไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน
Ja.
เดี๋ยวนี้
Men
เด้ เด้
kan, kan kanske bara ta stora, spara, komma tillbaka.
แหวะ komma tillbaka.
Här, vänta några.
No, inte vänta.
Nej, inte. Okej.
Nej.
Nej.
Inte never. Why vänta?
Bigger, större.
Nej.
Nej.
แหมเจอเห็ดแล้วบอกจะมาวันหลังดู ดู ดูแก <laughs> แกบอก จะมาเอาวันหลังอ่ะ ทุกคนฟังนะ อืม จะเหลือไหมล่ะวันหลังอ่ะ จะเหลือให้ป้าไหมเออเออป้าขอขอเก็บเห็ดก่อนนะจ๊ะทุกคน ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดตับตะไคร้กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะโรลันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม